สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับเจอรถปลูกอ้อยผ่านมาพอดีครับ ตามไปดูครับว่าเขาจะไปปลูกอ้อยแถวไหนครับ ตามมาเลยนะครับ
นี่ครับ ข้างๆภูเขาน้ำผุดครับสวยงามครับ ถ้ำเดชาครับตรงนี้ นิวฮอลแลนด์ครับ คนขับบอก ร้อย สามสิบแรงครับ กำลังเอาอ้อยขึ้นครับตอนนี้
ตั้งทางไหน เอาเอาทางไหนเอาเอาไปยัด เออนะเจ้าเอาไปยัดทางไหนก่อน
นี่ครับใส่ท่อครับ ท่อใส่ปุ๋ย อันนี้ครับเริ่มแล้ว โอ้แดดมาพอดีครับแสงสวยแล้ว โอ้ มันต้องใช้คันใหญ่ปลูก เริ่มแล้วครับตอนนี้ เอาคุณยายเป็นคนกลบเหรอ
จ้า
คุณยายเป็นคนกลบอีกที นี่ครับเริ่มแล้ว
รถตามต้น
โอ้ โอ้
ดัง แอดแอด
นี่ครับ ปลูกครั้งแรก ต้องปรับครับ
ยัดยัดหนาเลยเด้อจ้า ยัดหนาเลย
นี่ครับปลูกไปด้วยใส่ปุ๋ยไปด้วยครับเนี่ย คุณยายก็เป็นคนกลบ ตามอีกที
เก่งมันต้องเก่งแท้
เออ ไม่กิ้งไม่กิ้งครับ <laughs>
เก่งต้องเก่ง ว้าวว้าว เดี๋ยวทางกัน
ไกลบ่ล่ะ
บ่บ่ไก่เราแค่ตรงนี้เนี่ย
พอหลังคาไหมคิด
ลงแล้วครับตอนนี้ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่กิ้งอ่ะ
ไอ้มันบ่หรออันนั้น
มาลง ตอนนี้ครับ
ดูอย่างนี้นะครับ
เพิ่งต้องตั้งใหม่ครับ ดี
ยิงบ่ข้างล่างอ่ะ ยิงบ่
ตั้งลำใหม่ครับตอนนี้ ลงแล้วไปกด หมดกิ้งแล้วกิ้งแล้ว กิ้งแล้ว เนี่ยกลบแล้วครับตอนนี้ ครูอ้อยลงมากับพร้อมกับปุ๋ยครับเนี่ย ข้างบนก็ เอาอ้อยลงครับ ดูลักษณะ
ไอ้สั่นมันเดี๋ยวซาหน่อย
ดูวิวสวยๆครับปลูกอ้อย
แม่มาติผมบ่
<laughs>
ลูกล้อนี่ก็อยาก
ดู
เออเดี๋ยวได้ลองพอดี ตีนมันไง รถมันไง แต่ตรงนี้ฉันจัดอยู่ทั้งนี้ได้เนี่ย
ไง ตื่นหลอด
อืม
ไม่อย่างเราตื่นหลอด มีแต่ล้อเว้ย เห็นไปมึงอ่ะ
ไปแล้วครับตอนนี้ โอ้
มีอ้อยมันสั้นเนี่ยถ้าอ้อยยาวแล้วมันจะ
ดูการปลูกอ้อยครับ จ้าขอถ่ายหน่อยนะ ขอถ่ายหน่อย ขอถ่ายรถไถหน่อยครับ ขอถ่ายรถไถหน่อย
ถ่ายรถไถ
ถ่ายรถไถไถนานี่แหละ <laughs> อันนี้ ครับยันมาลุยป่าครับ ไถไร่เตรียมที่จะปลูกอ้อยครับ มาดูยันมาครับ ไถไร่กับวิวสวยๆครับ วิวหลักล้านครับกับรถไถยันมาครับ ต้นหมากที่อยู่ข้างล่างตรงที่เขาทำนานี่ครับ เขาปลูกตามคันนาครับเขาบอกว่าออกตลอดฤดูกาลเลย เป็นหมาก นู่นฝั่งนู้นเริ่มปลูกใหม่แล้วครับต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ขึ้นเนินครับ นี่ครับปลูกอ้อย ของนิวฮอลแลนด์ครับ ตอนนี้จะได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้มาดูการปลูกอ้อยของรถ New Holland ครับ วิธีปลูกครับกับวิวสวยๆครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ฮะ
มาดูคุณตาบัว ทำก๋วยเตี๋ยวครับ <laughs> ถ่ายให้ยายฝานดู <laughs> อืม
มาบ่อยไอ้ฝันนะ
อืม
ไม่ต้องห่วงหรอก
หลังจาก หลังจากขายตลาดนัดนะวันธรรมดาขายก๋วยเตี๋ยวครับตัวบัว ชามเท่าไหร่ทุทุ
สามสิบบาท
สามสิบบาทอ๋อ
สามสิบบาทรักษาทุกโรค
ก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวไก่เนื้อ
เตี๋ยวไก่เนื้อครับ วันนี้จะมาชิมของตัวบัวครับ ว่าจะแซ่บขนาดไหนครับ